เมื่อก่อนเนี่ย ผมกับโอ๊กเนี่ย เลี้ยงหมาไว้ที่บ้านจันทร์สอง ห้าสิบตัว
โอ้
ห้าสิบตัวนะ
โอ้
โอ๊กก็ชอบหมาพันธุ์ต่างๆมาเลี้ยง แล้วก็ว่า ในทั้งหมดเนี่ยโอ้โหพวกเราก็ไปเราก็ไปเล่นมันก็มาคอคิดเล่นดีมาก ไม่มีปัญหามีอยู่ตัวหนึ่งฮะ มันคอยจะจัดกัดเจ้าของตลอดเวลา
อืม
ชื่อไอ้แม็กซ์ ตัวนี้ชื่อไอ้แม็กซ์ มันจะกัดตลอดเวลามาผมมาโอ๊กมามันจะกัด แต่ปรากฏว่าผมมีคนหนึ่งให้อาหารหมา นะฮะ ชื่อเอ เอเนี่ย ก็ให้อาหารหมา ปรากฏว่าไอ้แม็กซ์นี่นะมาประจบเป็นพิเศษและเลียตีนอย่างเดียวเพราะกลัวไม่ได้กินอาหาร
โอ้
ไอ้แม็กซ์เนี่ยนะ
โอ้โห
ตอนหลังมา เอไม่ได้เลี้ยงมีอีกคนหนึ่งมาเลี้ยง มันก็ไปเลียตีนเขาอีกเพราะมันอยากกินอาหารอย่างเดียวแต่พอเจ้าของมามันจะกัดอย่างเดียว อันนี้เลยเล่าให้ฟังว่า บางทีเราเลี้ยงหมาห้าสิบตัวเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้อง ต้องต้องรักเจ้าของทุกตัว
กระบวนการยุติธรรมของบ้านเราเนี่ยผมต้องกราบเรียนพี่อย่างนี้เขาเรียกว่าระบบกล่าวหา นี่ออกไหม ระบบกล่าวหาคืออะไรสมมุตินะครับสมมุติ น้องเคเนี่ยดารารูปหล่อของเราเนี่ยในรวมไทยสร้างชาติเนี่ยใส่เสื้อขาวมาแต่วันนี้ มีคนไปกล่าวหาว่าน้องเคใส่เสื้อสีดำมาแล้วเราไม่มีรูปไม่มีอะไรเนี่ยเขาผิดไหมฮะที่เขากล่าวหา อาจจะไม่ผิด ปั๊บ ถ้าน้องเคมีรูปมาพิสูจน์ว่าเขาใส่เสื้อสีขาว มันก็ ยืนยันจบความนึกออกไหมฮะ ลักษณะเดียวกันวันนี้ท่านพีรพันธ์โดนกล่าวหาหลายเรื่อง เรื่องอะไรบ้างเรื่องที่หนึ่งซุกหุ้น เรื่องที่สองไม่มีคุณสมบัติมาสมัครสส เรื่องที่สามมีป้ายไปติดอยู่ที่ ฉลากของถุงยังชีพบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้ผมกราบเรียนทุกท่านให้สบายใจได้ในทุกเรื่องเลยครับ ท่านเนี่ยมีหลักการหลักฐานหลักนิยมท่านเป็นอดีตผู้พิพากษาท่านไม่มาตายน้ำตื้นอย่างนี้ครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านมีหน้าที่อะไร มีคนมาบอกว่าท่านใส่เสื้อสีดำ ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วท่านใส่เสื้อสีขาว ท่านเตรียมเอกสารหลักฐานแล้วก็พยานบุคคลไว้หมดแล้ว เพียงแต่สิ่งที่มันอาจจะขัดใจเรานิดนึงก็คือ ท่านไม่ใช่นักการเมืองที่ลักษณะนิสัยที่ว่า เธอว่าฉันฉันว่าเธอกลับเธอกล่าวหาฉันฉันออกมาโต้ตามสื่อท่านไม่ใช่คนอย่างนั้น
ขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อนๆ
เมื่อไหร่ก็ตามที่หน่วยงานของรัฐที่คนเหล่านี้ไปร้องเรียกท่านไปชี้แจงท่านก็จะไปพร้อมกับ
ฝั่งการประชุมรัฐมนตรีครับ
หลักฐาน ไม่ว่าจะเป็นเอกสารหรือพยานบุคคล นะครับผมในฐานะพี่ก็รู้ผมก็เคยลงดินแดงแทนท่านผมอยู่กับท่านมา ยี่สิบ ปีตั้งแต่ สี่แปด จน หกแปด เนี่ยตำแหน่งตำแหน่งอะไรของผมไม่ต้องไปสนใจแต่ว่าพี่เห็นหน้าเขากับเห็นหน้าผมพี่ก็รู้อยู่แล้วว่าผมอยู่กับเขามา ยี่สิบ ปีอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจสุดๆว่าไม่ว่าจะเป็นหลักการหลักฐานหลักนิยมและความเป็นผู้พิพากษาเนี่ย เหมือนอะไรครับในใน ในกระบวนการทางกฎหมายของประเทศไทยเนี่ยคนที่เรียนกฎหมายมันจบมาเนี่ยมันมีไปทำงานอยู่สามส่วนหนึ่งไปเป็นทนายความ สองไปเป็นอัยการสามไปเป็นผู้พิพากษา
สวัสดีครับ พชระผู้เจริญภักดีนะครับ ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองนะสืบสานรักษาต่อยอดครับ ขออภัยนะฮะ อี พี ที่แล้วพูดผิดจุดไปนะครับ เวทีมวยชั่วคราวที่คลองหลอดเนี่ยศึก มุมแดงมุมน้ำเงินเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่า นักมวยมุมน้ำเงินไม่ชกต่อนะฮะเข้าใจว่าอ้างว่ามัวนวมนี่ผลิตจากเขมรอาจจะไม่ได้มาตรฐานนะนี่ผมไม่รู้นะฮะอันนี้ วงการมวยเขา เล่าสู่กันฟังก็เลยใน อี พี ที่แล้วก็พูดเรื่องมวยเพราะว่า เคยร่วมกิจกรรมกิจกรรมของคลัสเตอร์มวยไทยในยุค รัฐาธิปัตย์นะฮะ ครับวันนี้ก็ใส่เสื้อลาย เห็นไหมฮะผ้าไทยลายเจ้าฟ้าสิริวัณวลีเพราะว่าผมเห็นท่านนายกก็ดี ท่านรองนายกอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยใส่เป็นประจำเลยเนี่ย ผมจะต้องขอแบบท่านรองภูมิธรรมมาเป็นตัวอย่างมาตัดสูตรบ้างอะไรบ้างนะฮะอันนี้คือความจริงประเทศไทยเราจะต้องส่งเสริมผ้าไทย ของเรานะฮะให้ไปอวดเวที สายตาชาวโลกโดยเริ่มต้นที่ผู้นำเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีใส่ท่านรองนายกใส่ก็ เป็นที่สนใจของต่างประเทศครับ แล้วผมเห็นภาพท่านนายกใส่เสื้อเหลือง ไปที่กรมทหารราบ ที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์บางเขนไป ที่โรงเรียนจิตอาสาแล้วก็หลายๆที่ ผมอยากจะเรียนนายกว่านายกใส่เสื้อเหลืองแล้วดู ดูดีมีสง่ากว่าใส่สีอื่นนะฮะนี่เป็นความจริงของ คนบ้านนอกของผมอย่างกับผมเนี่ยที่ ชื่นชมนายกอิงที่มาจากการเลือกตั้งมาจากรัฐธรรมนูญหกสิบแล้วก็มาจากการโหวตของ สภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นายกมนตรีนะฮะนายกอิงเป็นกำลังใจให้อาจารย์พีรพันธ์นะฮะก็ ดูจากทั้ง เฟซบุ๊ก ทั้งอะไรของพี่แซมผู้ช่วยรัฐมนตรีพลังงานของคุณกวินเนี่ย ก็บอกว่า พูดกับมวลชนว่าประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหา ต้องเข้าใจว่าเป็นระบบกล่าวหาต้องรอให้ศาลตัดสินก่อนนะฮะ เพราะนั้นเรื่องราวของนายกอิงก็ดีเรื่องราวของอาจารย์พีก็ดี ทั้งสองท่านเป็นผู้บริสุทธิ์จนฝ่าศาล จะมีคำพิพากษา ครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นายกรัฐมนตรีเดินหน้าประเทศไทยต่อไป เป็นกำลังใจให้ท่านพีรพันธ์รัฐมนตรีพลังงานก็เดินหน้าต่อไปนะฮะก็มาดู คำสั่ง คำสั่ง แบ่งงานนะฮะ หลังจาก ภูมิใจไทย ถอนตัว ด้วยเหตุผล ที่ประจักษ์ต่อสื่อความแจ้งแล้วนั้นนะครับ คือ จะแจ้งยังไงก็ไม่ทราบว่าทุกคนก็รู้ทั่วไป นะฮะ โดยนายก อิงแพทองธารเนี่ยเกียร์งานให้รองนายกก็ มอบ ภูมิธรรมท่านอ้วนเนี่ย กำกับกระทรวงมหาดไทยครับ เนี่ยพอท่านอ้วนกำกับกระทรวงมหาดไทยผมก็มีการบ้านจากเชียงใหม่ ฝากท่านอ้วนและท่านธีรรัตน์เลยนะฮะ ว่า เรื่องราวของ โรงแรมเถื่อนที่วัดต้นปูนการเมืองเชียงใหม่เนี่ยที่นายกอิงบัญชาการมาตั้งแต่ ประชุมครม.สัญจร ที่แม่ริมนะแต่วันนี้คืบแล้ว ก่อนวันหยุดเนี่ยนะฮะก็มีโทรศัพท์จากศูนย์ดำรงธรรมเชียงใหม่ ว่าคืบแล้วครับ คืบหน้าแล้วนะฮะหลังจาก พรรคภูมิใจไทยถอนตัวและท่านอนุทิน ไม่ได้เป็นมทหนึ่งครับ อันนี้คือความงงงวยเป็นไก่ตาแตกของผมนะฮะผมสู้มา นานนายกอิงบัญชานะฮะผู้ว่าเชียงใหม่ มีหนังสือประทับ ตาแทนการลงชื่อถึงในอำเภอเมืองกรณี ชาวอิสราเอลเทาจีนเทาเปิดโรงแรม กลางเมืองเชียงใหม่ครับ สิบหกธันวาคมผู้ว่าเชียงใหม่มีหนังสือประทับตาแทนการลงชื่อถึงในอำเภอเมืองครับไม่คืบ ผมพยายามพูดทุกช่องทางทำหนังสือถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยถึงใครใครเยอะแยะไม่คืบครับ แปลกไหมฮะมันแปลกดีนะ พอพรรคภูมิใจไทยถอนตัวมทสี่ ทำหน้าที่มทหนึ่ง ฮะ คืบเลยศูนย์ดำรงธรรมโทรมาหาผมเลยครับ แล้วใช่ผมทำยังไงอย่างเงี้ย ก็ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้นายกอิงกับท่านอ้วนภูมิธรรมแล้วก็มทสี่รักษาการมทหนึ่งจนกว่าจะมีการ โปรดเกล้ามทหนึ่งท่านใหม่นะฮะ อันนี้คือความจริง หลังจาก พรรคภูมิใจไทยถอนตัวนะฮะผมผมพูดความจริงเพราะว่าจะพูดอะไรจะโกหกตอแหลไม่ได้ครับผมเนี่ย ดูจาก Facebook จาก TikTok ที่พี่แซมผู้ช่วยรัฐมนตรีพลังงานพูดเลยประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหานะฮะเนี่ย อืมอ่า อ่ามาดู อ่า มาดูนี่ที่ต้องดูอย่างนี้เพราะอย่างนี้ครับตอนแรกอ่ะก็ไม่ค่อยเชื่อสื่อนะฮะ นายกทักษิณเนี่ยไปงานของมติชนและมางานของเนชั่น แล้วสื่อก็มีการถามว่า เพื่อไทยจะเอา มหาไทยคืนไหมใช่ไหมฮะ นายกทักษิณก็ตอบว่าใช่มาถูกต้องแล้ว แล้วเหตุการณ์ก็เป็นอย่างนั้นวันนี้สื่อจึงไม่ใช่แค่หมอเดาแต่สื่อเป็นหมอดูแล้วนะฮะอ้าวโผสื่อ โผสื่อบอกบู๊กระบุน ใครจะเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไหมฮะ บู๊ก็เตรียมผ่านยี่สิบเอ็ด อดีต รบพิเศษนะฮะ บุญก็ เตรียมผ่านยี่สิบ เตรียมผ่านยี่สิบก็รุ่นเดียวกับ บิ๊กแดง อภิรัชต์คงสมพงษ์ ยี่สิบเอ็ดก็รุ่นเดียวกับบิ๊กแก้ว อดีตผู้บัญชาการกองทัพไทยนะครับ อ่าอันนี้คือความงดงาม ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะฮะในวันเสาร์เนี่ย วันเสาร์วันหยุดแต่ว่า วงการสื่อคึกคัก วงการต่อรองคึกคักท่านต่อท่านรองคึกคักชาวเชียงใหม่คึกคัก ที่คึกคักเพราะว่าท่านตุ๋มพี่ตุ๋มเนี่ย ปลัดทศเป็นชาวเชียงใหม่อู้เมือง ก็มีความคึกคักกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนคึกคักหมดนะฮะ เอาแล้วก็มา มาดูข่าว ที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยว่าโดยเรื่องของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ครับ แต่ไม่ว่าท่านใดจะมาก็ทั้งสองท่านเป็นทั้งจักรดาวแล้วก็เป็น นักเรียนนายร้อยจปร รู้ยุทธศาสตร์ยุทธการ ยุทธวิธีก็ รอ รอจนกว่าจะมีคำสั่ง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแล้วก็นายกก็ทำถวายนำรัฐมนตรีใหม่ถวายสัตย์นะฮะ เมื่อกี้ผมก็แก้ไขคำพูดที่ผิดไปแล้วนะฮะว่า เวที คลองหลอดเนี่ย มุมน้ำเงินไม่ออกมาชกนะฮะถอนตัวไป ส่วนเวทีสอยอารีก็ก็เป็นไปตามข่าวแล้วก็รอดูข่าว รอดู ต่อไปเรื่อยๆแล้วเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะฮะเป็นกำลังใจให้หมดเพราะว่า ผมเองก็ตามรอยพระบาทพระหลวง รอเก้าครับ ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองนะฮะ สืบสานรักษาต่อยอดครับตามพระบรมราโชบาย สมเด็จพระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัวครับ ทีนี้เนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยผมบอกมาตลอดว่าเราไม่เป็นเมืองขึ้นของใครนะฮะ เราเสียดินแดนให้ฝรั่งเศส พระตะบองเขมราชศรีโสพลแต่ไม่ได้เสียดินแดนให้เขมรนะฮะไม่ได้เสียดินแดนให้ ฮุนเซนครับ ทีนี้ ผมขึ้นต้นโดยคลิป นายกทักษิณพูดเรื่องน้องหมาไอ้แม็กอะ ไอ้แม็ก ทีนี้เราก็ พอคุยเรื่องไอ้แม็กพวกก็ดูกันเฮ้ยไอ้แม็กเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ไหนวะสายพันธุ์ขแมรหรือเปล่าเออมันน่าจะไม่ใช่หมาไทยไม่ใช่สุนัขไทยนะ มันถึงไปไล่กัดทนทั่ว อย่างที่ท่านนายกทักษิณว่า อันนี้ต้องถามคุณโอ๊กนะฮะอันนี้คือความจริงเลยความจริงที่ เรา สงสัยเรื่องน้องหมาแต่ให้กำลังใจ นายกอิงนะฮะท่านมาโดยชอบมา โดยชอบทุกคนก็เลือกมาพรรครวมไทยสร้างชาติก็เลือกท่านมา พรรคภูมิใจไทยก็เลือกท่านมานะทุกพรรคที่เลือกท่านมาเป็นพรรคร่วม ทีนี้ การบริหารงานแต่ละพรรคแต่ละกลุ่มก็เป็นเรื่องของแต่ละพรรคแต่ละกลุ่มนะ จะบริหารงานให้พรรคเดินหน้าก้าวหน้าจะบริหารงานให้กลุ่มการเมืองตัวเองพัง อันนี้ผมไม่ทราบผมไม่ทราบและตอบไม่ได้ เฝ้าดูเฝ้ามองเฝ้าเฝ้าให้กำลังใจนะฮะ เฝ้าให้กำลังใจแล้วก็มาดูว่า เรื่องราวเป็นยังไง แต่จะดูว่าเรื่องราวจะเป็นเยี่ยงใด ก็ต้องดูหลังจากมีการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะฮะ รัฐมนตรีพ้นหน้าที่ไปแล้วเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ต้องพูดกันในยามบ่ายวันนี้ที่ที่ต้องดูเพราะว่านะฮะกระดานข่าวจะมีทุก ห้านาทีสิบนาทีนะฮะแล้วก็มีคนในวงไลน์กลุ่มก็แสดงความเห็นกันไป วงการไลน์กลุ่มก็แสดงความเห็นกันไป หลังปีสี่เก้าหลังบิ๊กบังปฏิวัติเราได้เห็นอะไรเยอะนะฮะ เราได้เห็นอะไรเยอะ เราได้เห็นพรรคการเมืองมาก เราได้เห็นนักการเมืองมาก แล้วก็หลังรัฐธรรมนูญหกสิบประกาศใช้ เราก็เห็นอะไรเยอะเห็นนักการเมืองมาก เห็นสารพัดนะฮะ รัฐธรรมนูญหกสิบนี่มันเป็นความงดงามวันนี้เราก็มี แอล จี บี ที คิว มี สามารถสมรสเท่าเทียมมันมันมันเป็นความงามนะฮะ แล้วก็เราได้เรียนรู้การลงถนนเขาสุกทองทุกสีเสื้อ รู้หมดนะฮะ รู้หมดนะฮะก็ อันนี้คือความจริง ความจริงที่ทุกคน อย่าโกหกตัวเองครับผมให้กำลังใจให้ทุกท่านมองตัว มองตัวเองนะฮะกลุ่มการเมืองทุกกลุ่มก็มองตัวเองท่านจะรู้ไม่มีใครรู้ดีกว่าท่านนะ คุณจะวาทกรรมคุณจะอะไรคุณก็ว่ากันไปคุณจะจ้างไอ้คนนี้ไอ้คนนั้นมาเห่าหอนอะไรก็ว่าไป แต่เรื่องน้องหมาเนี่ยผมเชื่อท่านนายกทักษิณเชื่อเชื่อผมก็บอกแล้วผมเอาน้องหมาไปไว้ต่างจังหวัดแล้ว ไม่ใช่ไม่ไม่รักไม่เมตตาก็รักเมตตาเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเลี้ยงน้องแมวเพิ่มขึ้นมาตอนนี้เลี้ยงน้องชีต้านะฮะน้องแมวเขาก็ คอเคลียร์ไม่กัด จริงๆท่านนายกทักษิณครับผมขอบพระคุณท่านไม่กัดนะฮะไม่กัดหิวอะไรก็ไม่กัดหิวลองเงี้ยวเงี้ยวมาคอเคลียร์ แค่นี้จริงๆเลย อันนี้คือคือความเป็นจริงทีนี้ คุณอะไรเขาเรียกคุณอะไรคุณ คุณแสบไอ้คุณแสบนี่ เลวร้ายกว่าน้องหมานะฮะเลวร้ายกว่าน้องหมา คือ มากัดคนไทยมากัดประเทศไทยกัดทหารไทย แม้กระทั่งแบบเราเข้าใจเนี่ย เราเข้าใจว่าเป็นมิตรแต่จริงๆมันคือศัตรูมาโดยตลอด มันคือศัตรูขึ้นมาโดยตลอดนะฮะ ผมคนสมุทรปราการผมรู้เลยว่าไอ้เขมรเนี่ยมันทำร้าย การเมืองในจังหวัดผมจังหวัดอื่นผมไม่รู้โง่ผมบ้านนอกครับ คือนักการเมืองบ้านผมเนี่ย หนีคดีไปอยู่เขมรผมก็ไม่ได้พูดเองนะฮะผมถึงบอกว่าที่รู้ว่าผมไปตามจับมือปืนที่ยิงเพื่อนผม ที่เป็นนายกอบตไปตามจับมือปืนที่ฆ่าพระที่ผมนับถือ หนีเข้าเขมรครับ ในอุ้งปีกของนักการเมืองหนีคดีทำอะไรได้ฮะ มันเป็นอย่างนี้ครับ รองผู้การกองปราบในคณะนั้นก็บอกผมว่า ไม่รู้จะทำยังไงมันอยู่ในเขมร ในอุ้งปีกนักการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกราบเรียนนายกอิงเลยท่านรัฐมนตรีที่เคารพยิ่งแล้วก็ ท่านรองภูมิธรรมนะฮะท่านดูกลาโหมด้วยตอนนี้นะฮะดูมหาดไทยด้วย ท่านต้องช่วยดูแนวชายแดนด้วยนะครับเนี่ย มันเยอะแยะไปหมดเลยดูข่าวที่จับอะไรแต่อะไรเถื่อนมาจากเขมรเห็นไหมฮะยางยางอะไรแต่อะไรเนี่ยอ่ะ อันนี้คือความจริงครับท่าน ท่านนายกภูมิธรรมครับ วันนี้คือคือความจริงในประเทศไทยแต่ว่าจริงๆเนี่ย ผมเองกับมอง positive เรียกว่ามองบวก positive thinking คลิป ที่ฮุนเซนต้องการจะทำลายนายก รัฐมนตรีที่ผมมีส่วนหนึ่งในการเลือกมาเนี่ยผมไปเลือกพรรคที่รักพรรคที่ชอบ แล้วพรรคที่รักพรรคที่ชอบก็ไปเลือกนายกอิง เราก็มีส่วนเห็นไหมฮะคนที่ไปเลือกนายกอิงก็มีส่วนต้องรับผิดชอบต้องออกมาช่วยด้วยปกป้องประเทศไทยอันนี้ผมรับผิดชอบจากการเลือกตั้งของผม พอผมรับผิดชอบผมก็ต้องให้กำลังใจนายกอิง แต่ว่า ทหารเป็นรั้วของชาติครับแผ่นดินนี้ สมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสถาปนา สถาปนาราชวงศ์จักรีจนเรามีแผ่นดินอยู่แผ่นดินให้นักการเมืองมาเล่นการเมืองทำสงครามวาทกรรม กันนะฮะ แต่ว่าทหารเนี่ยเป็นทหารของสมเด็จพระชิเก้าเจ้าอยู่หัวอันนี้คือโชคดีของประเทศไทยครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะบู๊หรือบุญ จะพี่ๆเตรียมทหารยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม เราก็รับได้นะฮะเพราะอะไรครับก็เราไปเลือกนายกนะครับท่านนายกก็มาเลือกรัฐมนตรีแล้วเราจะกระโดดโลดเต้นไปไหนไม่ได้ฮะรอจนกว่านายกจะยุบสภา แล้วก็เลือกตั้งใหม่ทีนี้ล่ะ อำนาจอธิปไตยเนี่ยจะมาอยู่ที่เราครับ วันนั้นน่ะเมื่ออำนาจอธิปไตยอยู่ในมือท่านแล้วเนี่ย ท่านจะทำอะไรก็ได้นะฮะ แต่วันนี้เนี่ย มันคือความจริง ความจริงที่เขมรลุกลานไทยนะฮะ ส่วนเรื่องราวคลิป ก็ ท่านรองนายกเอ้ยท่านขอประทานโทษท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็แจ้งความไปแล้วครับรอผลการดำเนินคดีท่านไตรรงค์ผิวพรรณก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับอันนี้ผมก็ต้องทำตามที่พี่แซม ผู้ช่วยรัฐมนตรีพลังงานพูดกับมวลชนแล้วก็มาอยู่ใน TikTok นะครับและชื่อกวินอะไรเนี่ยว่า ประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหาครับ แต่ความจริงผมก็พูดไปแล้วนะฮะว่า ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างครับ ระยะทางพิสูจน์ม้า การเวลาพิสูจน์คน รวมทั้งคนการเมืองทุกสายพันธุ์ครับ พชระผู้เจริญภักดี ลุงเอกบางโหลงคนบ้านนอกครับขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณ
เกิดเป็นไทยเป็นไทยดำน้ำเพียบด้วยความรักชาติยิ่ง ทั้งใจทั้งกายทุกสิ่งอีกว่าจะจริงทุกสิ่งไปชาติที่รักของไทยเราควรเทิดไว้บูชามีคุณล้นเหลือล้นค่าสุดจะคณนา นับได้เราเป็นไทยต้องใจมีความภักชาติเราต้องพลีชีวาสละให้ชาติด้วยความหวังดี มา
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ